นี่คือข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้าที่งามนะครับ หลังจากที่ปรับสภาพดินนะครับ แปลงนี้นะครับ เขาปรับสภาพดินอยู่นะครับ นี่ครับ ดินดีอยู่แล้วนะครับ แต่ขาดปุ๋ยนะครับ ทุกคน ปุ๋ยไม่พอนะครับ ดินกับปุ๋ยเป็นของคู่กันนะครับ ทุกคน นี่ครับ ปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีนะครับ ต้องใส่ร่วมกันนะครับ ถึงจะได้คุณภาพนะครับ การปรับสภาพดินไม่ให้ดินแข็งเฉยๆนะครับ เวลาเราปักดำเข้าไปปลูกข้าวปลูกพืช จะช่วยให้พืชเจริญเติบโตขึ้นเร็วนะครับ ความหมายของดินดีนะครับ ถ้าดินไม่ดี เราปลูกพืชลงไป 3 วัน 4 วัน อาทิตย์หนึ่ง ก็ยังบ่ขึ้น คือว่าพืชมันโตช้านะครับ ถ้าสภาพดินไม่ดีนะครับ แต่ดินดีนะครับ เราปลูกพืชลงไป พืชก็จะงามเจริญเติบโตได้ดีกว่ากันนะครับ นี่ครับ คือปรับสภาพดินสำคัญมากนะครับ ทุกคน ก่อนปลูกข้าวนะครับ เราต้องปรับสภาพดินนะครับ ทุกคน ถ้าไผมีหลายแปลง ปรับได้ทุกแปลง ก็จะได้ข้าวงาม ได้ข้าวขายหลายกระสอบหลายอุ้มนะครับ ทุกคน นี่ครับ อย่างแปลงนี้นะครับ ดีอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยน้อยนะครับ ไม่พอปุ๋ยนะครับ ทุกคน นี่ครับ ต้นข้าวก็เลยงามเฉพาะคันนานะครับ ให้เพื่อนสังเกตดูนะครับ ทุกแปลงนะครับ ทุกที่งามเฉพาะรอบคันนา ทำไมรอบคันนาถึงงามเป็นพิเศษ ก็เพราะว่ามีพืชมีหญ้านะครับ พืชหญ้าที่เราตัดหรือมันแก่มันย่อยสลายไปนะครับ รอบคันนานะครับ มีปุ๋ยอินทรีย์นะครับ นี่ก็เลยงาม ตรงกลางไม่มีนะครับ ทุกคน มันก็เลยไม่ค่อยงามนะครับ แต่ขณะนี้ก็ถือว่างาม ใช้ได้นะครับ ทุกคนนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าข้าวรวงใหญ่ครับทุกคน ข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลินะครับ รสชาติดีนะครับ หุงนะครับ เอาไว้กี่เดือนนะครับ ก็รสชาติก็ยังดียังหอมเหมือนเดิมนะครับ ข้าวเจ้าหอมมะลินะครับ ทุกคน นี่ครับ ข้าวเจ้าหอมมะลิ 15 นะครับ มันจะมี 15 กับข้าวเจ้าหอมมะลิ 105 นะครับ ไม่เหมือนกัน แต่ว่า 15 นี่ดีกว่านะครับ ทุกคน นี่ครับ รสชาติดีกว่า นี่ นี่ครับ ตรงนี้ไม่ค่อยงามนะครับ ทุกคน ขาดปุ๋ยนะครับ นี่ ปุ๋ยแล้วก็ปรับสภาพดินนะครับ ให้มันทั่วถึงนะครับ ทุกคน ทุกแปลง ข้าวก็จะงามนะครับ นี่ครับ อย่างแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ข้าวก็ว่างามก็ใช้ได้อยู่นะครับ ทุกคน แปลงนี้ แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยงามนะครับ ถ้าเขางามจริงนะครับ ไม่เป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน นะครับ ก็เกิดโรคนะครับ ข้าวก็เป็นโรคนะครับ อย่างเช่นแปลงนี้ที่เก็บเกี่ยวไปที่ผมเคยลงคลิปนะครับ แปลงนี้เกิดโรคนะครับ ทุกคนนะครับ ต้องปรับปรุงดิน นี่ครับ ดินไม่ดี หว่านปุ๋ยไปนะครับ น้ำน้อย ทำให้ปุ๋ยขึ้นกินต้นข้าวนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ปุ๋ยขึ้นกินต้นข้าว รากข้าวบ่หลายนะครับ พูดง่ายๆ เห็นไหมครับ นิดเดียวเองนะครับ รากข้าว ปกติรากข้าวมันจะหลายกว่านี้ครับ ดินยังชื้นอยู่นะครับ แต่ว่าดินแข็งนะครับ นี่ ถ้าดินที่ชื้นอยู่แบบนี้ เวลาเราเดินไปนะครับ ดินมันจะหลวมนะครับ ทุกคน นี่ครับ